สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง vnp มีเรื่องเล่า คลิปนี้ผมเดินทางมากับรถไฟฟ้า Airport Rail Link มาลงที่สถานีลาดกระบัง จะเดินทางต่อนะครับ ไปที่ตลาดหัวตะเข้ อยากจะพาท่านผู้ชมนะครับ ไปสัมผัสกับบรรยากาศตลาดริมคลอง บรรยากาศที่สบายๆ ใช้ชีวิตแบบสโลว์สโลว์ ตามผมมานะครับ ท่านใดไม่ทราบการเดินทางลองใช้วิธีผมก็ได้ มีหลายวิธีนะครับ แต่การเดินทางมากับรถไฟฟ้า Airport Rail Link ก็สะดวกเหมือนกันนะ ผมขึ้นมาจากสถานีราชปรารภนะครับ แล้วก็มาลงที่สถานีลาดกระบัง สถานีลาดกระบังของรถไฟฟ้า Airport Rail Link เขาก็จะอยู่ด้านข้างของสถานีรถไฟลาดกระบัง รถไฟแบบปูนๆเลยนะ แล้วก็เดินตรงไปนะครับ ไปทางถนนนะ โดยการเดินย้อนกลับทางวิ่งที่เรามานะครับ ของรถไฟฟ้า ก็มานั่งรถสองแถว หมายเลขสามสามสามที่เขาบอกว่าผ่านตลาดหัวตะเข้ นั่งไปเลยนะครับ ประมาณสักสิบนาทีได้ ก็ให้มันลงบริเวณแถวๆทางเข้าตลาดหัวตะเข้ประมาณซอยลาดกระบังซอยสิบเจ็ดให้ลงก่อนนะครับ ก่อนที่จะรถจะข้ามสะพานนะ บอกกับคนขับก็ได้ ว่าจะไปลงแถวๆทางเข้าตลาดหัวตะเข้นะครับ เดี๋ยวเขาก็จอดให้ แล้วก็ลงประมาณสักซอยลาดกระบังสิบห้าก็ได้นะ แล้วเดินมาหน่อยนึง ก็เดินเข้ามาในซอยนะครับ ประมาณสองร้อยเมตรได้ จะเห็นศาลเจ้า เจอบ้านขวางอยู่ ถ้าเราไม่มีรถยนต์นะครับ เราเดินมาแล้วก็ไปทางซ้ายนะ ถ้าท่านใดมีรถยนต์นะครับ ก็ไปจอดได้ทางขวา ค่าจอดรถนะครับ ชั่วโมงละสิบบาท ด้านขวานะครับ เข้าไปเลยนะ แล้วก็มาเดินไปที่ตลาดได้ ส่วนผมมาด้วยรถโดยสารนะครับ ไม่มีรถส่วนตัว ก็เลี้ยวไปทางซ้าย เดินเข้ามาเรื่อยๆนะครับ พอไม่เห็นเจ้าจ๋อหรือว่าเฮ่งเจียนะ ก็แสดงว่าถึงตลาดแล้วนะครับตรงนี้ก็เป็นซอยที่ผมเดินมา ตลาดเก่าหัวตะเข้เราข้ามฝั่งไปเลยนะครับ ข้ามสะพานไป คลองด้านล่างก็คือคลองประเวศบุรีรมย์ น้ำบริเวณนี้นะครับผมมองดูก็ยังดูดีอยู่นะก็คือมีความ เป็นน้ำที่ดูสะอาด ตลาดเก่าหัวตะเข้ ตลาดหัวตะเข้เนี่ยเขาเป็น ตลาดที่มี คลองนะครับสามคลองมาตัดกันนะมีคลองประเวศบุรีรมย์คลองลำปะทิวแล้วก็คลองหัวตะเข้นะครับ เป็นตลาดที่มีมุม สวยมากๆเลยนะ สี่แยกคลองเลยนะครับไม่ใช่สี่แยกถนนนะเป็นสี่แยกคลอง เดี๋ยวผมเดินตั้งแต่ด้านซ้ายเลยนะสมมุติว่าเรา กำลังข้ามคลองมานะครับซ้ายมือสุดเลยผมเดินไปทางซ้ายเลย เขาก็มีการปรับปรุงตลอดเวลานะอย่างทางเดินตรงนี้นะครับก็เพิ่งมีการทาสีใหม่ ก็เป็นทางเดินสีออกแบบแดงๆขอบขาวๆ ในซอยนี้ก็มีชุมชนอยู่นะครับ ตรงนี้ก็มี นวดเท้าเนี่ยครับเขา มีนวดเท้านวดคอนวดไหล่นะแล้วก็มีแผนที่มีโรงเรียนเชิดเจิมศิลป์ บ้านต้นมะขาม บริเวณตลาดหัวตะเข้นะครับเขาก็ดึงศิลปะต่างๆนะ งานศิลปะของศิลปินนะครับมาไว้ที่ตลาดนะเพื่อเป็นการดึงดูดนักท่องเที่ยว นี่นะครับร้านนี้ก็เป็นแบบเวิร์กช็อปเลยนะ มีการระบายสีวาดรูปนะครับมีการเรียนการสอน ตลาดริมน้ำหัวตะเข้ชุมชนเก่าแก่ริมคลองอายุกว่าร้อยปีย่านลาดกระบังก็เป็นอาคารไม้หลังคาสังกะสี คงเอกลักษณ์เดิมๆไว้นะครับตั้งแต่ยุคโบราณ ก็มีร้านอาหารมีคาเฟ่และแหล่งข้อมูลความรู้ชุมชนให้แก่นักท่องเที่ยวได้เข้ามาเยี่ยมชมสัมผัสถึงความสงบและก็ความคลาสสิกของชุมชนริมน้ำซึ่งตั้งอยู่ จุดตัดคลองประเวศบุรีรมย์คลองหัวตะเข้แล้วก็คลองลำปะทิวเขตลาดกระบังกรุงเทพมหานคร มีร้านคาเฟ่เก๋ๆบรรยากาศดีๆแล้วก็เกสต์เฮาส์ บ้านสามครูสตรีทอาร์ตริมกำแพง มีการจัดการแสดงงานศิลปะหมุนเวียนการสอนเวิร์กช็อปสำหรับผู้ที่สนใจแหล่งขายอุปกรณ์ศิลปะศูนย์การเรียนรู้วิถีถิ่นหัวตะเข้ คลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมพานั่งร้านที่หลายคนชอบนั่งนะเรียกว่าเป็นร้านที่หลายท่านมาตลาดหัวตะเข้แล้วจะไม่พลาดเลยนะอย่างเช่นร้านก๋วยเตี๋ยวโรงกลึงนะครับแล้วก็ สี่แยกหัวตะเข้คาเฟ่เดี๋ยวผมพาไปนั่งนะ เดี๋ยวเราเดินไปเรื่อยๆนะครับ มุมนี้นะครับบางทีก็เห็นในละครนะ ตามโฆษณาต่างๆนะเขามาถ่ายนะครับสะพานตรงนี้นะเป็นสะพานข้ามคลองประเวศบุรีรมย์บริเวณตลาดหัวตะเข้ ตรงนี้ก็เป็นสะพานที่ผมเดินเข้ามาผมเดินมาแล้วก็ไปทางซ้ายก่อนนะครับ ให้ดูบรรยากาศทั่วตลาดนะครับก็เลยเดินไปทางซ้ายก่อนแล้วก็วกกลับมาตรงนี้ก็เป็นร้านขายพวก อาหารแซ่บๆนะอย่างเช่นส้มตำน้ำตก เป็นร้านของชำนะครับ ที่เราก็เห็นตลอดทางเลยนะ เป็นร้านเก่าๆนะครับสมัยก่อนก็จะมีขนม มีลูกอมอะไรประมาณนี้นะครับวางเยอะแยะไปหมด บริการให้เช่าเรือนะครับนี่เขามีราคาบอกนะ ราคาหนึ่งท่านสองร้อยห้าสิบบาทนะครับ มีเรือคายักให้เช่า ถ้าใครสนใจจะพายเรือนะครับก็ มาได้นะตรงนี้นะแต่ผมพาดูหน่อยนึง นะครับ เดี๋ยวก็มี เรืออยู่ตรงนี้ หลายลำนะครับ สำหรับบริการนักท่องเที่ยวสำหรับท่านที่ชอบ พายเรือ ดูบรรยากาศสองฝั่งคลองนี่นะครับมี เรือบริการ ในวันธรรมดาก็มีนะแต่ผมเคยมา ร้านจะเปิดไม่มากนะครับถ้าวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยก็จะเปิดกันเยอะ นี่นะครับมาติดต่อที่ร้านนี้นะ สำหรับเรือพายนะครับ สองข้างทางก็จะมีร้านอาหารบ้าง เป็นคาเฟ่บ้างมีขายเครื่องดื่ม แล้วก็ร้านที่เป็นงานศิลปะก็จะมีอยู่เยอะ สำหรับท่านที่ชื่นชอบงานศิลป์นะครับศิลปะเนี่ยลองมาที่ตลาดหัวตะเข้นะ อาจจะมี บางอย่างที่ท่านชื่นชอบนะครับ หรือได้ลงมือละเลงบรรเลงเองก็ได้นะอย่างผมนี่ก็ไม่กล้าเข้าไปบรรเลงหรอกเพราะว่า เป็นคนที่เกี่ยวกับการวาดวาดเขียนเขียนเนี่ยไม่ค่อยได้ดีเลยนะครับคือจะเละถ้าเป็นส่วนใหญ่ มีเก้าอี้นั่งแบบรถไฟด้วย ผมมาตอนนี้เป็นเวลาเย็นนะครับประมาณ สิบหกนาฬิกากว่าๆแล้วถือว่าเย็นมากเลยนะ บางร้านก็น่าจะเริ่มเก็บกันแล้วนะครับ ก็มาเห็นมี เอ ที เอ็ม อยู่ตู้หนึ่งเป็นของธนาคารออมสิน ตรงอื่นผมไม่เห็นนะครับผมเห็นตรงนี้นะที่เดินผ่านมาเนี่ย เป็นตู้ เอ ที เอ็ม ของธนาคารออมสิน ตรงนี้ก็เป็นโรงกลึงนะครับโรงกลึงเก่า พอเลยตู้ เอ ที เอ็ม มานะครับก็มาเจอ โรงกลึงก็แสดงว่าผมถึงร้านก๋วยเตี๋ยวแล้ว ก๋วยเตี๋ยวที่ พลาดไม่ได้เลยผมมาผมก็มานั่งตลอด ก็คือก๋วยเตี๋ยวโรงกลึงนะครับเขาจะขายตั้งแต่ช่วงเช้าๆนะ แปดเก้าโมงเนี่ยไปจนถึงประมาณ สี่โมงเย็น ไม่เกินนี้นะครับเขาบอกเลยว่าประมาณสี่โมงเย็นเนี่ยหรือถ้าเกิด หมดก่อนนะ ก็คือ เลิกก่อนนะครับแต่ว่าจะไม่เกินสี่โมงเย็นหรือว่า สิบหกนาฬิกา ก็สั่งมาแล้วนะครับหนึ่งชาม รองพื้นไปก่อนจริงๆผมก็ทานข้าวมาแล้วนะ ช่วงประมาณบ่ายๆนะครับ ก็ต้องมาจัดอีกสักหน่อยหนึ่ง ระหว่างที่ทานก๋วยเตี๋ยวไปนะครับเราก็มองวิวหรือไม่ก็เรือวิ่งไปวิ่งมาบ้างนะครับ บรรยากาศ ริมคลองประเวศบุรีรมย์ ก๋วยเตี๋ยวที่ผมทานอยู่นะครับชามละสี่สิบบาท ส่วนน้ำก็บริการตัวเองนะครับน้ำก็ฟรี มื้อนี้ผมก็จ่ายนะครับสี่สิบบาท เป็นค่าก๋วยเตี๋ยว เมื่อทานก๋วยเตี๋ยวเสร็จแล้วนะครับหนึ่งชาม ก็เดินต่อไปนะครับท้ายๆยังมี บรรยากาศที่น่านั่งอีกนะครับยังไงตามผมมานะเดี๋ยวผมพาไปอีกร้านหนึ่ง ตรงนี้ก็เป็นร้านขายพวกกรอบรูปนะครับถัดมาหน่อยก็เป็นร้านตัดผม อันนี้แบบยุคเก่าเลยนะ สีประมาณนี้เลยนะครับเขียวบ้างขาวบ้างชมพูบ้าง เขาจะทำร้านกันประมาณเนี้ย ร้านตัดผมเก่าๆคนรุ่นเก่านะครับไม่พลาดเลยนะอายุหกสิบเจ็ดสิบหรือว่าแปดสิบเนี่ย พวกเจ้าการ์ตูนพวกงู หรือว่าไอ้เจ้าตุ๊กแก เวลาไปโรงเรียนก็มักจะพกไว้ในกระเป๋านะครับไว้คอยหลอกเพื่อนผู้หญิงนะครับ ไปไว้แย่ไงมันเป็นความสุขของเราคือตอนเด็กๆเราก็ชอบคนน่ารักแต่เราพูดไม่เก่งนะเรายังเด็กอยู่ แล้วก็เอาพวกสัตว์ประหลาดพวกเนี้ย ไปแย่เขานะเพื่อให้เขาสนใจ กว่าจะพูดได้ก็โตแล้วนะจะมาจีบอีกทีก็ไม่ทันแล้วเขามีลูกกันไปหมดแล้ว นี่นะครับเป็นร้านแบบนี้นะก็คือสวรรค์ของวัยเด็กของผมเลยนะครับ ก็จะมีพวกลูกอม หรือไม่ก็ ขนมซองบุหรี่ นี่นะครับหรูหน่อยก็ฮอนนะ สามเม็ดบาทนะครับลูกอมสามเม็ดบาท เดินเข้ามาอีกหน่อยนะครับมีซอยตรงนี้ดูบรรยากาศเก๋ๆนะ ข้างขวามีร้านคาเฟ่ด้วยนะครับมีขายเสื้อผ้าด้วยแล้วข้างในก็มีมุมถ่ายภาพถ่ายรูป ตรงนี้เขา มีที่ทิ้งขยะนะครับโอ้ทำอย่างสวยเลยนะ ตรงนี้ก็มาถ่ายรูปทุกครั้งนะครับมาถ่ายภาพทุกทีนะเป็น ภาพ ตะเข้นะครับ ตลาดนี้ก็มีมุมเก๋ๆเยอะนะครับ ออกแบบคลาสสิกเก่าๆ เมื่อก่อนนี่หาไม่ยากเลยนะครับเนี่ยป้ายโค้กป้ายพวกนี้เต็มไปหมดเลย แต่มาระยะหลังเนี่ยเป็นสิ่งที่หายากมาก
เขาทาสีใหม่แล้ว
ทุกร้านเลยก็จะอนุรักษ์ความเป็นดั้งเดิมนะครับ เพื่อไม่ให้เกิดความแตกต่างนะเขาจะเป็นแบบคลาสสิก เป็นของที่ มีอยู่เดิมแล้วก็มาปรับปรุง ให้สวยงาม แต่ยังคงเอกลักษณ์เดิมๆไว้นะครับมองเห็นได้ชัดเจนเลยนะ คือรูปแบบของการเป็นบ้านไม้
ทำไมลองใส่ไปดูเลย
ก็เป็นอีกตลาดหนึ่งนะครับถ้าผมมาแถวลาดกระบังเนี่ยผมก็มักจะแวะเดินเข้ามาเพราะว่าบรรยากาศที่นี่เป็นบรรยากาศแบบ สบายๆนะครับ พ่อค้า แม่ค้าก็เป็นกันเองนะกับนักท่องเที่ยว ด้านขวานี่ก็เป็นสี่แยกหัวตะเข้นะครับเป็นร้านคาเฟ่ที่ผมมานั่งตลอดนะ เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมนะครับเข้าไปดูบรรยากาศ
ใช่สะพาน
เออกลัวป่ะน่ะ เหมือนเหมือนกลัวกลัวนะ
เออแมว
กลัวน้ำแมวพวกแมวจะกลัวน้ำมาก
อืม
นิ่งเลยนะ
คนนี้ก็ก็พาแมวนะครับ
แมวที่ไหนแมวเนี่ย
มาพายเรือเล่น
เขาเขาลงเขาลงมากับพี่เองเหรอ ดูดูว่าเข้าทางเขากลัวนะน่ะ กลัวน้ำ อาจจะกลับยังไงน่ะนะ ต้องให้เขาไปส่งอีก ขอให้เขานั่งเล่นไปก่อน
จริงๆแล้วแมวเนี่ยมันจะกลัวน้ำนะ สิ่งที่มันไม่ชอบเลยนะครับคือน้ำนะแมวเนี่ย ซ้ายของผมก็เป็น คลองประเวศบุรีรมย์นะครับยาวไปทางขวาเลยนะส่วนด้านหน้าก็เป็นคลองหัวตะเข้ คลองหัวตะเข้นะครับก็ไปผ่านถนน ลาดกระบัง ส่วนด้านขวานะครับที่ตรงข้ามกับคลองหัวตะเข้ก็จะเป็นคลองลำปะทิว ร้านคาเฟ่สี่แยกหัวตะเข้มุมก็ดีมากเลยนะครับ ที่อยู่ตรงเรือเอามาเจอหมาตัวแล้วนะครับเมื่อกี้ แมวลงเรือนี่หมาลงเรือ เขาอยู่หัวมุมนะครับ ระหว่างสี่แยกของคลองพอดีเลย ตรงนี้ด้านขวาผมก็เป็นคลองลำปะทิว มุมนี้ด้านบนบนสะพานนะครับก็จะมีนักท่องเที่ยว ขึ้นมาถ่ายภาพถ่ายรูป เดี๋ยวผมพาเดิน เข้าไปในร้านสี่แยกหัวตะเข้นะครับ นี่นะครับป้ายอยู่ตรงนี้นะ สี่แยกหัวตะเข้คาเฟ่
Yeah, you're becoming French.
เนี่ยเจอแมวนะครับร้านนี้แมวเยอะจริงๆนะ ผมถามดูแล้วนะครับมีแมวทั้งหมดเก้าตัว มองซ้ายมองขวาก็คงต้องเป็นมุมนี้แหละครับเพราะว่าดูหลายๆโต๊ะเนี่ย ก็เต็มหมดเลยนะโดยเฉพาะช่วงริมน้ำเนี่ยถูกจับจองทั้งหมดเลย บรรยากาศดีมากๆเลยนะครับ ผมก็สั่งแบบประจำของผมเลยนะง่ายๆเลยก็คือชาเย็น แล้วก็ขนมปังปิ้งทานเนยน้ำตาลอะไรประมาณนี้ เขาก็จัดมาตามที่ผมบอกเลย ราคาถือว่าถูกมากนะครับ สองอย่างนี้ก็คือหกสิบสามบาท วิวหลักล้านเลย นั่งนะครับมองพระอาทิตย์ตกดิน มีเรือวิ่งไปวิ่งมา นี่นะครับเป็นวิวที่สัมผัสได้บริเวณรอบๆร้านนะครับประมาณนี้เลยนะอันนี้ผมถ่ายจากในร้านออกมา ก็จะมีคลองนะครับมาตัดกันซ้ายนี่คือคลองลำปะทิวตรงข้ามคลองหัวตะเข้นะครับแล้วก็มีคลองประเวศบุรีรมย์มาตัด เนี่ยมุมเขาดีมากเลยนะครับ จึงทำให้ คนที่มาตลาดหัวตะเข้เนี่ยมักจะมา นั่งทานที่ร้านนี้นะครับ สี่แยกหัวตะเข้ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศภายในร้านนะครับ ก็ตกแต่งแบบสบายๆสไตล์เก่าๆนะเป็นบ้านไม้ นะครับ ประตูนี่ก็เรียกว่าประตูเฟียมนะ นะครับนี่ประตูเนี่ยแบบนี้เลยเนี่ยประตูโบราณนะครับเป็นประตูยุคเก่านะครับหกสิบเจ็ดสิบปีขึ้นไป นั่งดื่มน้ำไปก็ดูเรือวิ่งไปวิ่งมานะครับ นี่นะครับร้านนี้แมวเยอะนะพอตกเย็นๆนะครับก็จะเอาแมวนั่งเรือ ร้านก็จะมีเรือนะครับ ผูกไว้รอบๆร้านนะเนี่ยพอตกเย็นๆนะครับ ก็มีนักท่องเที่ยวที่มาทานอาหารทานเครื่องดื่มในร้านนี่แหละ สี่แยกหัวตะเข้เนี่ย แล้วก็พร้อมด้วยแมวนะครับที่ผมเห็นเนี่ยหกตัวนะ มันก็อยู่หัวเรือบ้างท้ายเรือบ้าง จ้องมองอะไรก็ไม่รู้นะน้ำเนี่ยนะ ไม่รู้มันชอบหรือมันกลัวนะครับ แต่เห็นเจ้าของเขาบอกว่ามันก็ลงมาตลอดนะ ก็เป็นบรรยากาศนำมาฝากกันนะครับตลาดหัวตะเข้ ช่วงเย็นๆสี่ห้าโมง ท่านใดไม่เคยไปนะครับหรือไม่ได้ไปนานแล้วลองแวะเวียนไปดูนะครับบรรยากาศก็เปลี่ยนแปลงตลอดเวลานะมีการปรับปรุง เพิ่มนู่นเพิ่มตรงนั้นนะครับงานศิลปะมากมาย บรรยากาศแบบสโลไลท์ริมคลองประเวศบุรีรมย์ จุดตัดนะครับคลองหัวตะเข้คลองลำปะทิวขอบคุณสำหรับการชมคลิปวิดีโอขอบคุณสำหรับการกดติดตามและขอบคุณสำหรับท่านที่ให้การสนับสนุนช่อง vnp มีเรื่องเล่าไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ